เมื่อเร็วๆนี้ แว่นท็อปเจริญ ได้รับเกียรติจาก นางพัชรี อาระยะกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นำโดย นายอนุกูล ปีดแก้ว อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติ Giving Light มอบแว่นตา มอบแสงสว่างแห่งชีวิต รุ่นที่ สาม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแว่นท็อปเจริญนำทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา พร้อมเครื่องมือตรวจวัดสายตามาตรฐานครบครัน ลงพื้นที่ให้บริการตรวจวัดสายตา ตรวจสุขภาพดวงตา และประกอบแว่นฟรีให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ได้มีแว่นสายตาคุณภาพไว้ใช้ ช่วยให้มองเห็นชัดเจน ยกระดับการดำรงชีวิตให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ณ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร เพราะสายตาที่ดีคือส่วนสำคัญของการดำเนินชีวิต เราจึงปรารถนาให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดวงตาที่ดีเช่นกัน สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ท็อปเจริญออปติคอลออฟฟิเชียล